สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube หม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งออกเลาะมาชมบรรยากาศชีวิตเกษตรกรชาวไร่อ้อยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นปลูก
เก่าลงมาขึ้นรถ
มาเบิ่งเพิ่นปลูกอ้อยเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นกำลังปลูกอ้อยครับนี่ เบิ่งตัดอ้อยหลายคลิปแล้ว บัดนี้มาเบิ่งคลิปปลูกอ้อยเด้อพี่น้องครับ เนี่ยเอาพันธุ์อ้อยยางยาวเลยพี่น้องเบิ่งเอาพวก กำลังขึ้นหางแล้ว นำโดยทีมงานผู้ใหญ่ยาคือเก่าพี่น้องครับเนี่ย ตอนนี้ขึ้นหาง พันธุ์อ้อยยางยาวเลย รถถืกใจคักว่าซั่นผู้ใหญ่ยาแล้วว่าพี่น้องเนี่ย
ปลูกได้เบิดมื้อเบิดคืน
พุ่น
พันธุ์อ้อยรุ่น
ปลูกได้เบิดมื้อเบิดคืนพะนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันถึง 5 โมงว่าเมียแล้วแม่เนาะ
ใกล้สิแล้วแล้วเนี่ย ยังชั่วโมงนึงน่ะ
ไปบัดนี้
โทรไปเลย
ไปขึ้นไปบัดเนี่ยพี่น้อง ไปเบิ่งผู้ใหญ่ยาแล้วปลูกดูครับเป็นได รถก็ใหม่ คนก็ใหม่ แม่นบ่ผู้ใหญ่ยา
คนขึ้นอ้อยเก่าอยู่ แต่ปลูกอ้อยใหม่
แต่ก่อนขึ้นอ้อยมันบ่อาชีพอ่ะ
30 ปีแล้ว
นี่พี่น้องขึ้นอ้อยมาจนว่า 30-40 ปี ปีนี้ได้เปลี่ยนอาชีพแล้วครับนี่ จากขึ้นอ้อยมาเป็นปลูกอ้อยครับนี่ รถไถกับใหม่เด้อพี่น้องครับ เบิ่งเอาเนี่ย ไป รถปลูกอ้อยคูโบต้ารุ่นใหม่เด้อพี่น้อง 108 แรงเลยครับเนี่ย โฆษณาให้เพิ่นเลยครับ สีส้มเนี่ย อย่างแรง ไปเป็นนำเบิ่งเพิ่นดูครับ เพิ่นสิปลูกได้แจ่มส่ำใด ใหม่เบิดเด้อครับ รถใหม่ โชเฟอร์ใหม่ พนักงานปลูกใหม่ครับ ไปเป็นนำเบิ่งพี่น้องครับ บอกเพิ่นว่าเอาแบบสันเหยียบร่องแหมพี่น้องนี่ ที่เกิดมาระดับใดบ่รู้คือกันครับ เบิ่งเอา นี่ โชเฟอร์เราก็เอาล้อหน้าเหยียบร่องไปเลยนี่ นี่คันอ้อยยาว นี่ครับ มีแต่ขี้ตะโลก ว่าสิหดน้ำหยดเด้ครับ เบิ่งเอาเนี่ย ขี้ตะโลกบักหลายนี่หดได้บ่น้ำหยด เบิ่งดูกว่า เบิ่ง ตะโลกอย่างเยอะ เนี่ยพี่น้องเบิ่งก้อนบักใหญ่เลย ปลูกไปครับ ชึบชึบชึบไป พันธุ์อ้อยลำสูงๆ จ่อยๆ ครับ เหมาะสำหรับปลูกอ้อยนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องได้หดน้ำอยู่เนาะ นะครับ เบิ่งดูดินนะ อันที่จริงมันต้องปั่นครับ อันนี้ดินมันธรรมดาสำหรับหดแบบโบราณเนาะพี่น้อง มันปั่นหลายมันก็เปลืองงบประมาณหลายแหมครับ เอาบ่แม่นนั่นก็เฒ่าแก่ใหญ่เนาะ เป็นเกษตรกรรายย่อยครับ เฮ็ดตามมีตามเกิด แต่ว่าก็อยากสะดวกสบายคือเพิ่นก็อยากหดน้ำง่ายๆ ใช้ระบบน้ำหยดครับ ลองเฮ็ดไปหม่องใดหยดบ่ได้ก็จำเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนี่ย เอา เราปลูกไปแล้ว ดังชับๆ ดีๆ เด้ครับ รถใหม่ ยัดเข้าไปครับ บ่มีอึดอัด บ่มีแค้นเลย ไปแล้วพี่น้อง โน่นนี่ร่อง แต่ว่ามันสิห่างประมาณ คันเพิ่นนับจากลำอ้อยว่าเมตร 20 ว่าซั่นแม่นบ่พี่น้องนี่ บ่ได้วัดกลางร่องนี่ครับ มันเป็นร่องคู่เนาะ แต่ว่าหางรุ่นนี้มันระบบร่องประมาณ 40 เซนครับเพิ่นว่า นี่ร่องคู่เนี่ยครับ ที่อ้อยเกิดกันที่เป็นลำคู่เนี่ย 40 เซน แต่ว่าอ้อยมันก็สิเกิดอยู่ประมาณใดพี่น้อง นี่อ้อยสิเกิดอยู่ประมาณนี้ครับ นี่เบิ่งนี่ อยู่นี่กับอยู่นี่ แล้วก็จากนี่ไปฝั่งนั้นเพิ่นว่า 120 นี่ จากนี่ไป 120 ตอนเกิดมาพุ้นล่ะครับ ค่อยสิรู้ เพราะว่ามันเป็นขี้ตะโหลกเนาะ มันบ่เที่ยงแท้ดอกพี่น้อง อ้อยมันถืกขี้ตะโหลกมันก็หักเหมุมได้อยู่หน่อยหนึ่งอยู่ อันนี้แปลงนี้ใกล้สิแล้วแล้วครับ ร่องเสียวแล้ว นี่ ตอนเย็นๆ นะครับ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงแลงเนี่ยพี่น้อง ถึงร่องเสียวแล้ว ร่องนี้ประมาณ 3 ไร่ครับ 3 ไร่กว่าๆ นิดๆ บ่แล้วดอกมื้อเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าแปลงนี้มัน 6 ไร่เกือบ 7 ไร่เนาะ ไม่เสร็จครับนี่ โซเฟอร์กับโซเฟอร์ 10 ล้อเก่าเด้ครับ ปีนี้เปลี่ยนตำแหน่งคือกันกับคนปลูกแล้วครับนี่ โซเฟอร์จาก 10 ล้อมาเป็นโซเฟอร์ขับรถไถครับเนี่ย เอาลองเบิ่งพี่น้อง พนักงานปลูกก็จากคนขึ้นอ้อย มาเป็นคนหยอดอ้อยแทนครับบัดนี้ คลุกชีวิตเกษตรกรไปไสบ่ได้หรอกครับ คลุกคลีกับชาวไร่อ้อยเหมือนเดิม ปลูกกันเข้าไปนี่ครับ เห็นบ่ มาแล้วรถใหม่เด้ครับ ปีนี้เด้เนี่ย ทำงานบ่ทันกี่ชั่วโมงดอกครับ นี่เบิ่ง ขี้ตะโหลกหลายหลาย รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ โชเฟอร์ เบิ่งหาใกล้ๆ ครับ โอ้ เบิ่งดู ไงง่อง พี่น้อง ไงง่อง มียาแล้วห้าวลง ห้าวลง พี่น้องครับคุณ โอ้ ไปแล้ว เพิ่นว่าอีหยังกันบ่พี่น้อง ฟังบ่ทัน ไปครับ ไปแล้ว ไปแล้ว อ้อยยาวนี่ก็สิดีเนี่ยพี่น้อง นานได้ขึ้นหางครับ อ้อยสั้นเบิดไวๆ เด้ อ้อยสั้น มันเจออ้อยสั้น มันนี่มาเจออ้อยยาว เราตั้งลำแล้ว ไปกันบรรยากาศแดดร่มลมตกเย็นๆครับ 5 โมงแลง ครับ โอ้ย ขี้ตะโลกไง ขี้ตะโลกหลายพี่น้องหม่องเนี่ย ไหวดีป่ะ ไม่ก็ล้มอยู่เด้ครับผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเด้อพี่น้อง เปลืองงบประมาณครับ ใส่แต่อ้อยอย่างเดียวไม่ใส่ปุ๋ย แล้ว โอ้ย ขี้ตะโลกหลาย เหง้าอ้อยก็หลายครับผม เบิ่ง มีแต่ของใหญ่ๆ ร่องนี้มันเป๋ด้วยเนี่ยพี่น้อง ร่องนี้ห่างเลยครับ ครับ ร่องนี้ห่าง รู้สึกว่าห่างครับ โชเฟอร์ใหม่เด้พี่น้อง หาร่องเสี้ยวแล้ว มาแล้ว เจ้ายักษ์ส้มครับ 108 แรง นี่พี่น้อง พันธุ์อ้อย พันธุ์อ้อยลำน้อยๆ ยาวๆ ครับ เป็นน่องแนกน่องแดงดีดี โอ้ย ไงพี่น้อง ไงง่องเลย พุ้นนะครับ ภูตะเภาอะ เอา หยอดเข้าไป สิพอบ่ล่ะพี่น้อง พันธุ์อ้อยนี่ เอาให้หมดปะนะพี่น้อง บ่ยอมไปขึ้นหางใหม่ครับ เอาให้หมด เอาแบ่งอ้อยกันแล้ว การปลูกเด้พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นปลูกปีนี้ไร่ละ 2,000 กว่า ยังบ่ทันรู้ราคาอยู่ 2,200 2,300 นะพี่น้องครับ ไถสองครั้งแล้วก็ปลูกนะครับ แล้วพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศการปลูกอ้อยตอนแดดร่มลมตกตอนเย็นๆ เด้อพี่น้อง 17 นาฬิกาครับนี่ ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่ง หาลางคนก็เคยได้ยินว่าปลูกอ้อยปลูกจั่งใด ปลูกจั่งใดน้อ เอารถปลูกพะนะนี่ล่ะครับ เบิ่งคลิปผมก็ได้เบิ่งเบิดล่ะครับนี่ ถ่ายตัดแหน่ ขึ้นอ้อยแหน่ ปลูกแหน่เนี่ยครับ แต่น้อยก็เบิ่งวิธีการรดน้ำเด้อพี่น้อง โอ้ย หม่องนี่แม่ขี้ตะโลบแม่พี่น้อง อันนี้ใส่น้ำหยดบ่ไหวดอกมั้งพี่น้องนี่ครับ ต้องใส่แบบราดเปียกไปเลยครับ อัดน้ำใส่เลยเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา เนี่ยครับ จั่งซี้มันบ่แตกครับพี่น้อง มันบ่มีรถปั่นคือเพิ่นเนาะครับ การเตรียมดินบ่เพียงพอ ต้องเอารถมาปั่น เอาอิหยังก็ ที่โตแพงๆ โตหมุนน่ะมาปั่นนะพี่น้องครับ เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วจั่งซี้ก็สิไปขึ้นหางใหม่เด้อพี่น้องครับ นี่พู้นหม่องเก่าพู้นละพู้นนะ นี่ละ ผมก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งเป็น ได้เบิ่งได้แยงกัน หาลางคนเนาะครับ เกิดมาลุ้นบ่เคยเห็นครับ เคยได้ยินซื่อๆ เอา นี่ละ ก็ถ่ายเบิ่งแล้ว จั่งใดก็มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ ค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับชาวไร่อ้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ